วันนี้โค้ชบีมีเรื่องเล่าน่าประทับใจเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมาให้พวกเราฟังนะครับนั่นคือเรื่องปลาทูไหม้สอนคนนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งครับพ่อแม่หลังจากที่เลิกงานกันมาเนี่ยจะต้องกลับมานั่งกินข้าวล้อมวงกันที่บ้านครับและมีอยู่วันหนึ่งครับคุณแม่นั้นเนี่ยงานยุ่งมากเลยครับรวมถึงการทำกับข้าวด้วยคุณแม่เนี่ยได้เตรียมปลาทูทอดเอาไว้ตัวหนึ่งนะครับแต่บังเอิญเนื่องจากต้องทำภารกิจหลายอย่างนะครับจึงทำให้ทิ้งปลาทูเอาไว้ในกระทะเนี่ยนานเกินไปเลยทำให้ปลาทูนั้นไหม้นะครับและก็เอามาเสิร์ฟเป็นกับข้าวที่โต๊ะอาหารนะครับครอบครัวพ่อแม่ลูกก็กินอาหารกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาโดยที่คุณพ่อครับกินปลาทูตัวที่ไหม้ไหม้นั้นเนี่ยด้วยรอยยิ้มและก็บอกว่ามันอร่อยมากส่วนตัวลูกชายนะครับแอบสงสัยในใจครับว่าเอ๊ะทำไมปลาทูไหม้แต่ทำไมดูพ่อเนี่ยกินอย่างมีความสุขนะครับแต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากถามพ่อตรงๆนะครับจนกระทั่งได้เวลาเข้านอนครับลูกชายเองก็อดสงสัยไม่ได้ถึงเหตุการณ์บนโต๊ะอาหารครับก็เลยถามพ่อก่อนเข้านอนครับว่าพ่อพ่อพ่อชอบปลาทูไหม้เมื่อตอนเย็นนั้นจริงๆหรอเห็นพ่อกินอย่างมีความสุขผมเองกินเองผมยังรู้สึกว่ามันไม่เกินไปเลยพ่อก็ตอบลูกชายด้วยคำตอบที่น่าประทับใจครับว่าการที่แม่ทำปลาทูไหม้ตัวนั้นเนี่ยแม่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอกแม่เขามีภารกิจการงานหลายอย่างการทอดปลาทูไหม้เพียงตัวเดียวนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดถึงให้เสียบรรยากาศของครอบครัวในระหว่างรับประทานอาหารคนเราย่อมมีความผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นการที่แม่ทำปลาทูไหม้เพราะว่าแม่ต้องทำงานหลายอย่างหลายหน้าที่ทั้งงานนอกบ้านเองและงานในบ้านถ้าเรายังเอาประเด็นเรื่องปลาทูไหม้เนี้ยมาเป็นประเด็นที่ไปตำหนิไปต่อว่าคุณแม่จะทำให้เกิดความขุ่นเคืองหมองใจสำหรับคนที่ตั้งใจทำให้เราแม้ว่ามันจะเป็นความผิดพลาดก็เป็นเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียต่อใครมากมายเท่าไหร่นะเราแค่กินปลาทูไหม้ตัวนั้นและชื่นชมยินดีให้กำลังใจเขาทำให้เขารู้สึกมีพลังมากขึ้นเขาจะได้ไม่ท้อแท้เมื่อลูกชายได้ยินคำตอบของพ่อดังนั้นจึงเข้าใจและประทับใจมากว่าครอบครัวเขานั้นเนี่ยแสนอบอุ่นที่มีคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมซึ่งกันและกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในครอบครัวลองเอาเรื่องราวเรื่องปลาทูไหม้นี้นะครับเก็บไปใช้เป็นแง่คิดในการใช้ชีวิตกับครอบครัวและคนที่เรารักดูนะครับเพื่อทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์